สวัส สวัสดีวันแม่ครับ สวัสดีวันแม่แล้วก็สวัสดีวันพระครับ วันนี้วันพระ ครับ หยุดงานครับพักผ่อนช้างครับวันนี้ครับ วันแม่ครับ เช้ามาก็ ไลฟ์สด ให้ดูคุณแม่ครับ คุณแม่โฟกัส แล้วก็ น้อง คุณแม่ปุ๊กลุก แล้วก็น้องออกัสครับ เนี่ยครับ อัปเดต ล่าสุดครับ สดๆร้อนๆครับ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ครับ นมออกดี นมเยอะครับ นมแม่ทั้งสองข้างครับ กินนมดีครับ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ครับ นอนหลับดีครับ เราสังเกตดูอาการนะครับ ก็ ไม่น่าเป็นห่วงครับ ไม่น่าเป็นห่วง ตื่นเช้ามาก็ สดใสครับ วิ่งเล่นกินนม สาวห้าวเด็กน้อย ห้าวครับ เอากายปุ๊บมาทันทีครับ น้องใหญ่ ดูครับ หูพึ่งมาเลย หูพึ่งมาเลย อืมน้องออกัสกองนาบาเฟน นาบาเควส กวาด ขี้กวาดเหนียวอยู่ครับ แน่แน่ทำร้อยแล้วนะหืม ทำร้อยแล้วนะหืม ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเข้ามาเลยทูดตีแล้วเออ ย้อนตา โอ้โห อายุแค่ห้าวันหกวันครับ จะกินทางมะพร้าวกับแม่แล้วครับ ควากินครับ วิวัฒนาการเร็วครับช้างตัวนี้ครับ คล่องแคล่วว่องไวครับ แม่ก็ไม่ธรรมดาครับ ลูกก็ต้องมีบ้างครับ น้อง หูหรือว่ากระดองวะ ดึงปลายหู้มา มา ประจบกันที่หน้าผากครับ ชนกันพอดีครับ ชนเลยด้วยครับ ย่อยมาครับ หู้ครับ พ่อพันธุ์ ดี แม่พันธุ์ ก็ ไม่โม้ครับ ช้างถูกเชือกบอกแล้วช้างของ ปางช้างกมลาที่มันช้างง่ายครับช้างคัดครับ ไม่สวยไม่ถูกใจ ไม่เอาไม่ซื้อครับแพงนิดก็ซื้อครับเพราะคิดว่า เราซื้อมาอยู่กับเรา อยู่กับครอบครัวครับ ถ้าซื้อมาไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อครับแพงนิดก็ซื้อครับ แล้วก็มาผสมครับ ในเมื่อสายพันธุ์พอ สวย สายพันธุ์ใจดีนะครับ แม่ก็ ถูกเชือก ก็ ความงามไม่แพ้ใครลูกก็ออกมาก็ไม่ขี้เหร่หรอกครับ ขัดสายพันธุ์ครับขัดสายพันธุ์ถึงจะน้อยแต่ก็คุณภาพครับ กินนมแล้วครับกินนมอีกแล้ว อ่างซื้อชมพูเลยก็เลย ไม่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 ปนดำเลย ปลายลิ้นเลย ตอนนี้ห้างช้างมีเยอะนะครับห้างช้างมีเยอะครับยี่สิบกว่าเชือกครับ ตัดได้หมดแล้วครับถ้าใครต้องการเนี่ยคือราคาโควิดครับติดต่อมาได้เลยครับห้างช้างครับ เอประมาณสองเดือนสามเดือนก็ต้องเอาพังเงินฟันข้าวมาแล้วครับว่ารอกลอดมาโอบอยู่บริเวณปางครับ เมื่อวานก็ผสมพังบิลีไปหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่า ติดตัวผู้ครับ มาดูอาการจะ พร้อมที่จะผสมพันธุ์ก็เมื่อวานก็ได้ เอาเอาขึ้นไปผสมก็ได้แล้วครับหนึ่งครั้งครับ วันนี้ยึดงานนะครับวันพระเดี๋ยวขึ้นไปเหลือนจางเหลือนกัปตัน เหลือนไพรเวเซอร์ครับพักงาน พรุ่งนี้ก็ลุยงานกันต่อครับ อู้เรียดอู้แหนบจิตอู้ใหญ่ครับ ปากก็ยาว ก็ สวยไม่สวยแต่ว่าพอดูได้ครับ ไม่ต้องหันมาเลยบอกก้าวแก่ถึงตันทีแล้วน้องกัน ยา อี ไปเอาการยมมาที่วะ อืม เดี๋ยวปัดเลยไม่ต้องเลยไอ้ทำหน้าเลยทำหน้าทำตาเตีย กัดง่วงใช่แล้วเออ ไม่ต้องเลย ถอยไปไปกินนมไป ไป อ๋อ เจ้านี่ เลย ตาที่มันตาเว้ยอ๋อผันเนยแบบเนยรู้จังตัวนี้ เอา อ้างกดนั่งเห็นแต่นั่งหน่อย เอา เอาเอาเอา <coughs> ปุ๊กเอา บางสิ่งบางอย่างก็ต้องดึงตรงนั้นเหมือนเด็กครับ นวดแข็งนวดข้านวดห้าง ได้นะปุ๊กนะได้นะลูกได้เอาเอา เอา อากาศวันนี้อากาศดีครับฝนไม่ตกครับ อากาศบริเวณปางครับวันนี้ครับ อากาศค่อนข้างจะดีครับ แต่ว่าทำตา ครึมฝนมาครับ แต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่า พังบิลีฟครับพลายมาริโอครับ ผสมเซตไปหนึ่งครั้งแล้วตอน เย็นก็ เนี่ยครับ มาพูก ให้ติดกันครับ ติดกันแล้วครับ โอ้ยืน เล่นวันดูอาการยาเมื่อคืนไม่ค่อยได้กินกันเลยครับติดกันครับ พูกทึ่งกันครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็ ผสมครั้งที่สองครับ จะสังเกตเห็นว่า ตรงเนินเข้าฝั่งโน้นครับ ที่ป่าโลนๆครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ เกลี้ยงกริบครับไม้ยางพาราครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งแปลงครับ ไม้เก็บเรื่อยๆครับเยอะครับไม่ตันครับ น้อง ไม่เข้าใกล้แล้ว สนเลย ขอน้อยๆแต่คัดคุณภาพดีกว่า เฮียแจ็ค ช้างให้ทุ่งกุลาร้องไห้ครับ ช้างให้บ้านสารอด น้อยๆแต่ ขอคุณภาพดีกว่า เยอะๆเยอะด้วยปริมาณ แล้วคุมคุณภาพไม่ได้ครับมัน หนักหนาจริงๆครับลองหมดแล้วครับ ชีวิตคือการเรียนรู้ต้องศึกษาครับ ช่วงแรกก็ซื้อค่อนข้างจะเยอะครับช้างครับของผมครับ แต่พอมาสัมผัส มา อยู่กับความเป็นจริงได้ทดสอบทดลองของจริงนะครับ ยังไงก็ไม่ได้ครับถ้าคนที่รักช้างเป็นห่วงช้างครับ แต่ถ้า ซื้อ ซื้อซื้อซื้อมาโดยที่ว่าไม่สนใจช้างนะครับแล้วก็ คน วงการช้างก็บอกว่ามีช้างเยอะเยอะจริงๆเยอะจริงครับ เยอะแต่ไม่มีคุณภาพครับ ช้างตกเวร ตกระกำลำบากครับ เพราะว่าคุมไม่ถึงไม่ทั่วถึงครับ บางทีช้างงาช้างตัวผู้หรือว่าช้างตัวไหนดุดุนะครับ มีความคิด แต่ละคนบอกว่าต้องดัดต้องให้ผอมนะครับ ไม่งั้นทำงานไม่ได้ควานบางคนพูดกันนะครับ หญ้าช้างกิน วันละอย่างต่ำ สองสามร้อยกิโลครับ คืนหนึ่งให้กินสับปะรดสิบกอนะครับ มันจะอยู่ยังไงครับตายครับ น้ำก็ไม่ให้กินครับดูแลไม่ทั่วถึงครับ นะครับ เอาช้างไปอยู่ปางอื่นนะครับ ดูแลไม่ทั่วถึงคนที่เชื่อใจไม่ได้ครับ เชื่อใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ต่อหน้าเราดี ลับหลัง ก็เปลี่ยนไปแล้วครับเมาบ้างตามสารพัดครับตามระเบียบตามธรรมดา ของควานช้างครับ ไม่สนใจช้างสุดท้ายนะครับ ไม่คุ้มครับกับเงินค่าจ้างกับเงิน เช่ารายเดือนรายปีครับกับช้างตัวสองสามล้านแล้วก็สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราผูกพันครับ นี่คือประสบการณ์ครับนี่คือประสบการณ์ ที่เจอมาแล้วครับ ถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็ขายครับให้คนที่มีความพร้อมเลี้ยงเขาดีกว่าเราให้เขาไปเลี้ยงครับ ถ้าเกิดว่ามารักมาหวงโดยที่ว่าล้นมือครับคัดตัวที่เรารักคัดตัวที่ พอกำลังที่เราจะเลี้ยงได้แล้วก็ที่เหลือครับปล่อยครับ แบ่งกันเลี้ยงครับ ให้เจ้าของ ที่เขาดูแลทั่วถึง ดูแลเขาได้ดีกว่าเราปล่อยให้เขาไปเถอะครับ คนรักช้าง หัวใจคนรักช้างครับ คุณไม่เข้าใจพวกเราหรอกครับ เงินเราก็อยากได้ครับแต่มันก็อยู่ในความเหมาะสมอยู่ในศักดิ์ศรี ของคนเลี้ยงช้างครับ เงินใครก็อยากได้ครับแต่ ถ้าเกิดว่าลูกค้านักท่องเที่ยวมาเจาะจงว่าให้ทำช้างแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปลดอย่างโน้นปลดอย่างนี้เอามืออยากเข้าอย่าให้แขกเห็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างเอเย่นเราทำไม่ได้ครับบางสิ่งบางอย่างครับเพราะมันอันตรายครับ แล้วก็ช้างเสียนิสัยครับ ช้างเสียนิสัยผลสุดท้ายก็อยู่กับเราไม่ได้ครับ ก็ต้องออกจากเราต้องขายออกครับเพราะเราเลี้ยงไม่ได้อันตรายครับ ต้องไปลากไม้ต้องไปทำงานตาม ความเหมาะสมของแต่ละตัวแต่ละเชือกไปครับ สนสนครับสนเอาเรื่องอยู่สนมากด้วย ได้แค่ห้าวันหกวัน สนมากๆครับดูครับนี่ครับ ออกห่างแม่แล้วครับ ถ้าไม่ทำคอกป่านนี้ก็ต้องออก แม่ร้องห่มร้องไห้ครับออกนอกบริเวณ ของแม่ไปห่วงลูกครับ ไปห้าแม่ไป ไม่ต้องมาพึ่งมาห้าหัวพึ่งหูพึ่งเราเย่ ห่วย นู่นแม่อยู่ไหนเนี่ยอืม อืม ฝนเริ่ม เมฆดำมาแล้วครับแต่ไม่ทราบว่าจะตกหรือเปล่า โอเคครับ ไลฟ์สดให้ชม สุขภาพของ คุณแม่ปุ๊กลุกแล้วก็น้องออกัสครับ แฟนๆ จะได้ไม่ต้องกังวลครับ ได้เห็น กัน ได้เห็น ว่า ร่าเริงแจ่มใสขนาดไหนครับ สวัสดีครับ